สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Street Bob รถปี 2019 ค่ะลูกค้า คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ Milwaukee 8 107 Cubic นะคะ เลขไมล์ค่ะอยู่ที่ 18,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson Street Bob คันนี้นะคะลูกค้า สเปคของเขาก็เป็นรถปี 2019 นะคะ ตัว MLY ค่ะ ตัวประกอบไทยนะคะ เครื่อง Milwaukee X 107 ค่ะลูกค้าก็ 1,745 cc นะคะ Factory HDMC Thailand Limited ค่ะ ตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black นะคะ ลูกค้าเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ก็จะเป็นสีดำเงา มีคาดเป็นเส้นสีเทาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเพจ Harley Davidson ที่ถังน้ำมันทั้งสองด้านค่ะ บังโคลนหน้าบังโคลนหลังเป็นสีดำเงาล้วนไม่มีลวดลายนะคะสำหรับคันนี้ของแต่งก็จะมาพร้อมกับท่อ 2 ออก 1 Two Burner แบบนี้เลยค่ะ กรองเป็นของ TRASK นะคะ ลูกค้าจูนกล่อง Screamin Eagle ค่ะ ชุดตุ๊กตาบวกกับแฮนด์สูง 12 นิ้วนะคะ แล้วก็ย้ายเรือนไมล์มาอยู่ด้านบนด้วยเป็นของ Austy นะคะ ลูกค้า ปลอกแฮนด์เป็นของ VANS ค่ะ มือเบรกคลัตช์เป็นของ RSD นะคะ แล้วก็เบาะเป็นเบาะเดิมนะคะ แล้วก็มีเบาะของคนซ้อนนะคะ พักเท้าคนซ้อนเป็นของ HD ค่ะลูกค้านี่นะคะ คุณภรรยาซ้อนได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Sissy Bar นะคะ เป็นของ HD เช่นเดียวกันค่ะ ชุดโม่งเป็นชุดโม่ง CLUB STYLE นะคะ ก็เป็นทรงที่ยอดนิยมเลยค่ะลูกค้า แล้วก็คันนี้ยางใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูยางกันค่ะ สำหรับยางนะคะก็จะเป็นยาง Michelin Harley Davidson ปี 2022 ค่ะ ยางก็ยังใหม่นะคะนี่ค่ะ ฝาเดอร์บี้เป็นของ HD สายหัวเทียน Screamin Eagle นะคะ รถปี 19 ค่ะ เลขเกียร์ 19 ฝาถังน้ำมันเป็นของ Arlen Ness นะคะ ลูกค้า ตัวแฮนด์เป็นแฮนด์ของ Fly นะคะ หรือว่า FM นะคะ นี่นะคะ มือเบรกคลัตช์เป็นของ RSD นะคะ นี่เลย สำหรับราคาค่าตัวของน้องตารางการดาวการผ่อนเดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างค่ะ ลูกค้าที่สนใจสามารถทักหรือโทรหาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ